นิทานสอนใจเรื่อง อาหารจานพิเศษของปิติ ปิติตื่นเช้ามาช่วยยายทำกับข้าว วันนี้ทำอะไรดีครับ ทำแกงมะระใส่กะปิกับกะทิจ้ะ ยายตอบ ปิติหั่นมะระล้างใบมะลิ เขาเปิดฝากะปิแรงไปจนหกเลอะ ทำอะไรต้องมีสตินะลูก ยายเตือน ยายตั้งกระทะ ปิติเทกะทิลง เสียงฉู่ฉ่าดัง หอมอบอวลไปทั้งครัว น่ากินจังเลยครับ ปิติใส่มะระกับกะปิลงไป เขาคนเบาๆ กลิ่นหอมฟุ้ง อาหารเสร็จแล้ว ปิติจัดจานสวยงาม นี่ฝีมือผมกับยาย เขายิ้มภูมิใจ ปิตินั่งกินข้าวกับยายใต้ต้นมะลิ ทั้งสองยิ้มอย่างมีความสุข ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ ความสุขเริ่มต้นได้จากเรื่องง่ายๆ แค่ใส่ใจ มีสติ และอยู่กับคนที่เรารัก